สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear Fishing Gear เทปนี้ก็สนับสนุนโดย Tackle Master วันนี้มาหมายธรรมชาติเรือไตบี นี่เจ้าพระยานะฮะวันนี้มากักโดนชวนมานะวันนี้
ใช่ฮะ
ก็มานี่มาพายเรือเล่นกันป่ะเนี่ย
หาร้านอาหารกิน
<laughs> อ๋อแล้วมาหาอะไรกิน
เทปไต่บีเจ้าพระยาพาเพลินบอกเลยเพลิดเพลินกับการตก ปลาแม่น้ำเจ้าพระยาตกปลาไปด้วยไหว้พระไปด้วยนะครับ
ใช่ ที่นี่เขานิยมใช้เหยื่อก็ดีเขาบอกเขาจะมาล่าอะไรนะ
เทโพ
เทโพแต่ไม่รู้จะโดนเทโพหรือเปล่านะฮะก็วันนี้เอารอก Abu REVO PRM 20 ตัวนี้นะครับใส่สายตัวนี้ก็จะเป็นสาย ผมใส่ P แค่ 1.1 1.5 นะครับตัวนี้ นะครับก็ไอ PRM 20 เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นสเปคให้ดูตรงนี้เลยดีกว่านะครับที่เห็นตัวนี้รอบมันก็จะ 6.2 ต่อ 1นะครับแล้วก็รูปทรงสวยงามแขนเป็นคาร์บอนน้ำหนักเบาประกบกับ Albatross นี่นะครับ Fenwick Albatross นี่ก็จะมีทั้ง bait ทั้ง spin นะ แล้วเป็นคันท่อนเดียวสวยงามนะครับท่านี้นะฮะเนื้อคันจะเป็นสีออกแบบน้ำเงินเข้มๆสวยงาม นะฮะเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าโดนก็จะมีภาพมาให้ชมกันนะถ้าโดนนะ แต่บอกให้กอแล้วไงนะเจอ ไม่ได้กระชากนะคือกอให้ตึงแล้วก็ ให้มันสั่น อย่างนี้นะ
แต่ต้องวัดให้แรงกว่านั้นหน่อย
วัดแรงนะครับนะถ้ามีอะไรตึกๆอ่ะ
โอเคอุ้ย เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
แน่นอนใช่ไหม โดนอะไร
Fenwick Albatross นะฮะวันนี้ประกบกับ Revo ตัวนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Revo พูดผิด PRM 20
กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้
เวลาอัดปลาใหญ่นะเราไม่ต้องไปก่อเยอะก่อเก็บก่อเก็บ ขอให้เก็บสายได้นะเพื่อนๆจำไว้
Hook It on Tour โอ้โห เรามันลุ้นเลยจากนั้นหลังเลยครับวันนี้ โอ้โห
เดี๋ยวนะครับขอปรับมุมกล้องนิดนึง วันนี้ลอกอาบูประกบกับคัน Fenwick Albatross นะฮะ
อะไรเนี่ยโดนอะไร วิ่งออกอย่างนี้ หนังชีวิตอีกแล้ว ไป เดี๋ยวให้ไปลุ้นดูตอนปลาขึ้นแล้วกันนะ โอ้โห รอบของอะไรนะครับน้าหลัง
ลอกตัวนี้เป็นอาบูนะครับเลโวนะครับ PRM 20
คันเลยนะ
Fenwick Albatross
คอสเป็นบิกเลย
นี่นะฮะทั้งหมดก็เป็นของจาก
ขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ย
ค่าย Tackle Master นะฮะ
โอ้โห
บางคนบอกว่าเฮ้ยชุดอย่างนี้
เดี๋ยวไปลุ้นกันนะว่ามีปลาอะไร
อย่างน้อยวันนี้ได้เห็น action แล้ว นะฮะแต่อยากเห็นปลาก่อนด้วย เอาละครับ ข้างนี้นะ แต่ข้าง <laughs> ได้หมดแล้วฮะผมอะ ข้างไหนก็ได้ครับเพราะผมอะต่อให้เป็นข้างหลังผมก็ใส่เลย ข้างหลังหันมานี่ผมใส่แหลกเลยอะ <laughs> ตอนนี้มันปลามันเข้ามาใกล้แล้วผมจะไม่ค่อยยกคันสูง นะฮะ ก็ใช้เทคนิคการอัดปลาเหมือนตกปลาทั่วไปอะตกปลาบนเรือนะ จะบอกว่าเหมือนตกปลาทะเลไหมก็คล้ายๆอยู่นะ แต่อันนี้มันจะดื้อกว่า พละกำลังน่าจะมหาศาลตัวนี้โอ้โหดูดิไป เถียง ล้างครับล้างอยู่ครับล้างอยู่ครับ โอ้โหดูมัน ลากเรือเราเข้าไปเลยนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่นี่บ้านคน นี่บ้านเขาเป็นบ้านทรงไทยต้องเข้าใจนะริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็จะเป็นทรงนี้หมด อ่ะมาทางนี้อีกแล้ว ไต่ขัดท้ายเรือไว้นะไต่
หลังออกไปแล้ว
ล้างอยู่ครับนี่พยายามล้างอยู่เนี่ย
เอ้า โดนอะไรอีกแล้วลุงคนนี้หนังชีวิตเนี่ย
โอ้โหขายฟองละปลาอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
วิ่งแปลกๆด้วย
วิ่งแปลกๆด้วยอย่าบอกว่าเป็นชะโดนะ ไม่ใช่หรอกครับ ชะโดป่านี้ต้องลอยละ ฮะล้างแล้วนี่ผมก็ล้างแล้วไต่
เดี๋ยวเข้าเรือนะ
ฮะ
ข้ามนะคือวัด บอกแล้ว
โอ้ยตรงนี้วัดอะไรคะเนี่ย
เข้าเรือ
มีต้นไม้เอาไว้จัดงานเวดดิ้งกันนะ
วัดที่ไหนล่ะ
โอ้โห
หลังแล้วนะครับตามมาแล้วเดี๋ยวเข้าเสา
เดี๋ยวพยายามล้างแล้วครับผมพยายามล้างแล้วกันแล้วไต่ พยายามแล้ว
มาดิลอยลอยเปล่าลอยเปล่า ลอยเปล่า จะลอยหรือเปล่า มา ทำไมเป็นหนังชีวิตอย่างเงี้ยนะหลังอะไร ตกไปทะเลเหรอ พอมาเจอแม่น้ำนี้อ่อนเหรอ มันไปวิ่งแปลกๆเว้ย โอ้โหเกี่ยวหลังนี่ไง
โอ้โหนี่ไงเห็นตัวแล้วเห็นไหม โอ้ย เอาละฮะเอาสายถอนไหมครับหรือยังไง
นะฮะ เดี๋ยวดูก่อน
มาดูหน้ากันนะครับปลาตัวนี้มันมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยปลาอะไรอ่ะ มันคือปลาอะไรอ่ะ
มันเป็นปลาสวาย นะฮะ ก็
ปลาสวายมาตบให้ได้เห็น action นะ
ปล่อยนะปล่อยไหม
อ้าวไปครับเดี๋ยว
อ่ะก็ เดี๋ยวผมปล่อยปลาก่อนแล้วกันนะฮะ
ปลานะฮะสวายมาคันอะไรนะคันอะไรนะ
คันเฟนวิกครับวันนี้ได้เล่นแล้วได้อัดแล้ว
โอ้ยไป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 เฟนวิกนะ
เดี๋ยวนะ ไป
เฟนวิกอาบู
นะฮะปล่อยไป นะครับ ก็
ไปนะ
ผมขึ้นให้ดูตรงนี้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับสเปคของรอกรุ่นนี้นะครับ PRM 20 Abu Garcia นะครับ Revo แล้วก็เป็นคัน Albatross ทั้งหมดที่เป็นอุปกรณ์จากค่าย Tackle Master นะครับก็ขอบคุณ Tackle Master ด้วยวันนี้ขอบคุณเตบี้ด้วยนี่เพื่อนเริ่มทริปด้วยนะครับกั๊กนะครับวันนี้มาด้วยกัน บ้านทรงไทยนะครับตรงนั้นบอกก่อนนะฮะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอปลาอย่างอื่นอีกก็จะ เอามาลงให้ดูกันอีกนะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนเลยดีกว่านะฮะ